บันเทิง
สวัสดีค่
ค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ
ะ ตกมันบันเท
ตกมันบันเทิง
ิง
มากันแล้วคุณผู้ชม3คนพร้อมเมาส์มอยโดยเฉพาะข่าวแรกนี่คุณผู้ชมช่วยแชร์
อะไร
Facebook Live กันก่อน
หล่อหล่อหล่อ
อัน นี้แรงและนำมาบอกคุณผู้ชมที่แรก
อืม
ที่แรกเลย
ที่แรก
แรงและที่แรกคุณผู้ชมลองไปดูคำใบ้แบบนี้นะฮะ
มาพูดสิ
คือมีแหล่งข่าวของเราเนี่ยท่านนี้เนี่ยเวลาบอกอะไรมาเนี่ย
จริง
99.99% ถูกตรงเป๊ะหมด
แต่แค่เวลาถูกต้องไหม
อืม
ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
ต้อง
เออ
อันนี้คุณผู้ชมนะฮะคือคนเนี้ยเจ๊คนเนี้ยที่มามอยกับเราเนี่ยนะ
ห้าห้า
อืม
ว่างๆอ่ะช่วงนี้ช่วงโควิดด้วยนางก็ไม่ได้ค่อยได้ไปไหน
ก็ว่างไง
อา
เมื่อวานนางก็มาตั้งวงมอยกับเราผ่านทาง
ว่าง
หรอ
โซเชียลเลยจ้ะ
หรอ
อืม
ตั้งวงมอยเลยคุณผู้ชม
หรอ บอกว่า
ค่ะ
เขาบอกว่าอันนี้เดี๋ยวนะเดี๋ยวคุณผู้ชมจะคาดหวังเรื่องผัวเมียเลิกกันแฟนเลิกกันไป่นี้ไม่ใช่นะ
ไม่ใช
อันนี้เป็นเรื่องราวของนางเอกตัวท็อป
อืม
ส่วนตัวผมนะพี่ผม
เออ
ไม่อยากใช้คำว่าตัวท็อป
ตัวแม่เหล็ก
ผมใช้คำว่านางเอกเบอร์หนึ่งเลย
เอออ่ะ
ให้แคบลงมาอีก
หนูขออนุญาตวงนะคะ
แล้วเอางี้ ขอใช้เบอร์ต้นๆได้ไหม
นางเอกเบอร์หนึ่งถ้าเบอร์ต้นๆคือมันหลายคน
เอาเบอร์ต้นก็ได้อะ
เอาเบอร์ต้นๆใช้เบอร์ต้นดีกว่า
เอาเบอร์ต้น
ใช้เบอร์ต้นๆดีกว่าเพราะว่าหนูจะได้วัดไว้หลายคน
เพราะเดี๋ยว เพราะเดี๋ยวบอกเบอร์หนึ่งเดี๋ยวก็ตีกันนะว่าใครเบอร์หนึ่งของฉันเบอร์
ใครหนึ่งใคร
เออ
หนึ่ง
สองอีก
ถ้าพี่เต้นใช้คำว่าเบอร์ต้นๆหนู
ใช่ไหม
เอาเบอร์ต้น
จะได้ไปวงได้ว่าเป็นใครบ้าง
นี่ ฉันยิ่งอินกับนางงามอยู่อย่าพึ่งตอนนี้ไปเบอร์ต้นๆละกันไป
เอ อจริงแม่ถูกต้องค่ะ
อืม
กำลังนะนางเอกเบอร์ต้นๆคนนี้นะฮะ กำลังจะจากช่องหนึ่ง ซึ่งแจ้งเกิด จะออกจากช่องนี้ไปเป็นนักแสดงอิสระเพราะไปบวกลบคูณหารเนี่ยเจ๊คนนี้เขาบอกว่า
อืม
อีกเดือน2เดือนจะหมดสัญญา
ค่ะ
อ่ะมาฟังคำใบ้หน่อยดีกว่าเดี๋ยวมาเราฟังใบ้นะฮะ
อ่ะมา คำใบ้ที่หนึ่ง
แน่นอนเธอคนนี้เป็นนางเอกระดับเบอร์ต้นๆสร้างปรากฏการณ์ให้เรตติ้งละครมาแล้วในยุคทีวีดิจิตอล มาดูซิว่าใครทำละครให้เปรี้ยงป้างในยุคดิจิตอลแบบนี้บ้าง
อ่ะอยู่ในวงการมาไม่ต่ำกว่า10 ปีค่ะคำใบ้ที่สองค่ะ
ไม่ต่ำกว่า10 ปี
อ่ะ
คำใบ้ที่3นะ
อ่ะ
เล่นละครมาไม่ต่ำกว่า10เรื่อง
อืม แถมยังกวาดรางวัลนักแสดงนำหญิงมาแล้วหลายเวที
เคยติดท็อป50ใบหน้าสาวที่สวยและมีเอกลักษณ์เหมาะสม
โอ้ยเริ่มแคบ
กับวงการแฟชั่นหญิงฝั่งเอเชีย
อันนี้แคบ
เริ่ม เริ่มแคบแล้วเริ่มแคบแล้ว
อันนี้แคบ 50สาวแต่ฝั่งเอเชียนะคุณผู้ชมลองไปโฟกัสดูนะเขาบอกว่าเป็น50สาวที่ใบหน้าเอกลักษณ์เหมาะสมกับวงการแฟชั่นฝ่ายหญิง
อุ้ยขนลุก
ฝั่งเอเชีย
เพราะฉะนั้นฝั่งเอเชียนะเพราะฉะนั้นเนี่ยไทยน่าจะเข้าเนี่ยไม่กี่คน
พี่
และ
ถ้าอีกข้อหนึ่งพี่พูดเนี่ยหนูขีดเลยนะว่าเป็นใครบ้าง
นี่ อันนี้เนี่ยเรียกว่าแคบสุดแคบคือตัดครึ่งครึ่งเลยนะนั่นก็คือนางเอกช่องน้อยสีค่ะ ติ๊กตอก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 เร็ว
อ่ะ นางเอกคนนี้เดี๋ยวแคบอีกนิดนึง
อ่ะ
ไม่โสดแล้วนะคะ แต่ว่ายังไม่ได้แต่งงาน
มีแฟนแล้ว มีแฟนแล้วแต่ยังไม่ได้
พี่
อันนี้แหมก็พูดเริ่มแคบอีกแล้ว
แต่งงาน
คนที่มอยเนี่ย
มีแฟนแล้ว
เริ่มแล้วนะ
แล้วก็เอางี้นะนางเอกดังๆมีเยอะแต่ที่ได้รางวัลกวาดกวาดกวาดเนี่ยมีไม่กี่เรื่อง
ถ้าเป็นผมนะผมเข้าไปผมจะเข้าไป search คำว่า top 50 สาวใบหน้าที่เป็นเอกลักษณ์เหมาะสมกับวงการแฟชั่นฝ่ายหญิง
เดี๋ยว ช่วยจำกัดความช่องน้อยสีให้หน่อยได้ไหมคะ
ยังไงครับพี่เต้น
เออ
นางเอกที่พี่บอกเนี่ยน้อยสียังไง
คือคุณผู้ชมผมเล่าประวัติศาสตร์วงการโทรทัศน์ไทยแบบนี้นะ
เออ ค่ะค่ะ
สีหลักหลายคนเรียกว่าสีจริงๆเนี่ยในศัพท์เทคนิคเนี่ยผมอยากใช้คำว่าเป็นแสง
เออ
เพราะสามแสงที่ผสมกันออกมาเป็นสีขาวซึ่งเป็นสีปกติที่คุณผู้ชมดูอยู่ตอนนี้หน้าจอทีวีมันผสมไปด้วย3แสงก็คือสีแดง
เออ เออ
สีเขียวและสีน้ำเงินแต่ถ้าแม่สีเนี่ยแดงเหลืองน้ำเงิน
เออ เออ
สังเกตไหมโลโก้ช่องในสมัยก่อนๆเนี่ยจะมีอยู่แค่3สีคือ RGB คือ
ค่ะ เออ
Red Green Blue สีแดงสีเขียวและสีน้ำเงิน
เออ
เช่นสมัยก่อนเนี่ยช่อง
อืม
3ช่อง5ช่อง7หรือช่อง9อสมทแต่ก่อนเนี่ยก็จะมี3แสงเนี่ย
อืม เออ สีเนี้ย
หลักๆหลักๆ
หลักๆ Red Green Blue
เออ
แต่ทีเนี้ยคำว่าสีเนี่ยคำว่ามากสีน้อยสีเนี่ยแต่ก่อนเนี่ย
จำนวนช่อง
เลขช่องแต่
เอ
แต่ก่อนเอางี้
ก่อน
อ
เลขช่องแต่ก่อนที่มีละครอยู่ไม่กี่ช่องเอาพูดกันอย่างนี้นะแต่ก่อนช่องหลักๆเนี่ยนะคะคุณผู้ชมขาก่อนที่จะมีช่องดิจิตอลอะไรกันเยอะแยะมากมายแน่นะก็จะมีช่องที่มีเล่นละครอยู่แค่3 กับ7
อ่ะ ค่ะ 3 5 7 9
3กับ7หลัก
3กับ 7
เออ
ๆแม่แคบให้แค่นี้
หลักๆ
แต่ช่อง5ก็มีนะละครน่ะจะเอ็กแซกอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ย
มี Exact มีกันตนาช่อง 9นี่นู่นเลยอัครเสรณี
เออ
แต่
โปรดักชั่นเราไม่
ตอนนี้กำ
เออ
ทำให้คุณผิดหวัง
ลังนึกละครว่าละครเรื่องไหนบ้างที่แบบ มันสร้างปรากฏ
สร้างประวัติศาสตร์
การณ์เปรี้ยงป้างก็จะมีแบบตั้งแต่แรงเงา ดอกส้มสีทอง
อะไรอีก
นาคี
เออ
บุพเพสันนิวาส
ไม่แต่ทำไมพี่หนุ่มนาคีแล้วบุโกะถึงทำไมอันอื่นหนูไม่
หนูเผาว่า
ไม่ผสมแต่
มีละครหลายเรื่อง
ไม่เมื่อกี้พอพี่บุ๋มไล่
แม่หนูพูดเหรอ
ไม่หนูพูดว่า
อืม
เออหนูพูดว่ามีหลายเรื่อง
ไม่ใช่เมื่อกี้
แม่อย่ามาจับผิดแซ่
พี่บุ๋มพูดแรงเงานู่นนี่พอถึงพอนาคีบุโกะบอก
เออ
มันคืออะไร
เออคือละครพวกนี้มันอยู่ในกระแสไง
อ๋อเหรอฮะ
แล้วไงต่อคะแม่
อ่ะ
แค่นั้นแหละ
แม่เรียงถูกป่ะ
เอาเรียนถูก
เรียงถูกตั้งแต่ที่มีปรากฏการณ์ต้องใช้คำว่าปรากฏการณ์ที่จู่ๆแบบคนกลับมา
เออ
พี่บุ๋มไล่ใหม่ของเมื่อกี้อีกที
ดู ตั้งแต่ดอกส้มสีทองที่ทำให้ชมพู่อารยาโด่งดัง
เออ
แรงเงานี่คือไม่ต้องพูดถึงเลยอันนี้ก็รางวัลก็กวาดมาเยอะแยะมากมายไม่ใช่แค่นักแสดงนำคนเดียวนักแสดงร่วมก็เยอะ
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมแล้วก็มีนาคีที่จู่ๆแบบเป็นปรากฏการณ์ยิ่งใหญ่ที่กลายเป็นว่าหนังแบบ
อ๋อ
แอนิเมชันคือเข้ามาเลยอย่างงี้
อ๋อ
ใช่ไหมแล้วก็ล่าสุดบุพเพสันนิวาส
ค่ะ อือหือ
อะไรอ่ะพี่เป็น
อะไรหนูจะพูดทุกอันให้พี่ไม่รู้ว่าหนูจะพูดอันไหน
ไม่รู้แหละยังไงก็ไม่รู้แต่ข่าวต่อไปข่าวแต้วข่าวต่อไปเป็นข่าว
ในไลน์คนโอ้โห ในไลน์คนทายกันเยอะมากเลยอ่ะมีหลายกระแสมากๆเลยโอ
อืม
ใช่ไหมฮะ
้
พูดมาหลายชื่อ
ว่าไง
ไม่เป็นไร